สวัสดีครับเนี่ยโอ้งามเนาะเห็ดไข่ห่านนะครับ
ใกล้บานแล้วนะแกงใส่เห็ดไข่ห่านครั้งแรกในรอบปีนี้นะเจ้าต้นฤดูเลย โอ้ หวานธรรมชาติขนาดเลยเจ้า
สวัสดีวันมืดฟ้ามัวฝนถนนเส้นเชียงใหม่เชียงรายก็จะตามล่าหาเห็ดนะครับช่วงนี้เป็นฤดูเห็ดนะครับโอ้โหก็อยู่โซนบ้านปงอ้อนะทักทายก็ยังสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าเราจะพาไปซื้อเห็ดริมทางเจ้าไปที่
ครับ
แถวแถวเส้นเนี่ยเจ้าเส้นสุดถนนใหญ่นี่เลยอยู่เป็นแบบเป็นช่วงนี้เห็ดไข่ห่านออกแล้วนะ
ว้าว
เป็นต้นฤดูเลยเห็ดไข่ห่านโซนนี้ออกแล้วเจ้าเดี๋ยวเราไปดูกันว่า
ครับ
งามกว่าวันนี้นะอาหารเปิ้นโพดเฟสกันเลยโอ้ฝั่งครับมาดูเนาะจะเหลือหรือเปล่ากับบ่ฮู้นะไปทิพย์นะ
มาลุ้นดูแล้วกันนะครับ
เจ้า
เราก็ได้กินเห็ดถอบเห็ดเผาะไปละต่อไปขอเป็นเห็ดไข่ห่านบ้างแล้วกันนะ
แหมช่วงต้นฤดูเลย
ครับอ่ะ ลุยต่อครับนี่ บรรยากาศก็เขียวชุ่มฉ่ำนะครับฤดูฝน มายามแรงมาลุ้นดูว่าจะมีเห็ดอยู่หรือเปล่าเนาะ
เจ้า
ครับลอดสะพานแห่งนี้นะครับโอ้โห ครับ
ป่าแถวนี้แบบมีเห็ด
อุดมสมบูรณ์ ลุ้นครับลุ้น
บ้านโป่งอ้อ
บ้านปงอ้อนะครับเส้นเชียงใหม่เชียงราย อ่าเห็นจ้องแดงรำไรเนาะร่มแดงอยู่ฝั่งนู่นนะข้างหน้านู่นนะครับ มีไหมเนาะอาจจะมีอยู่
มีน่าจะเหลือนิดหน่อย
ครับเราก็มาแรงเหลือเกินกี่โมงน่ะ สี่โมงครึ่งนะครับ
หมดหรือว่ามี
ลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้น
เห็ดไข่ห่านหมดหรือว่ามี
อ่าเก็บหรือเปล่า
เออหรือว่านะกะ
<laughs> มีสวัสดีครับเหลือเฮ็ดอย่างพองนี่
ฮะ
เหลือเฮ็ดอย่างพองครับ
อ๋อวันนี้ขายเห็ดถอบกับเห็ดไข่ห่านเจ้า
หมดละเห็ดไข่ห่านอ่ะอันนี้เห็ดลม
เฮ็ดไข่ห่าน
อันนี้เห็ดลมเห็ดไข่ห่านหมดแล้วเจ้า
เอ้ย
เห็ดพอตะกี้นะเพิ่นเหมาไว้หรอ
ตะกี้นี่ไม่ได้เนาะ
เจ้า
อ๋อขอบคุณครับการมาเซาะซื้อเห็ดไข่ห่าน
เห็ดถอบหม้อกับเจ้านี่
โอ้เตะได้เลยเนาะสามร้อย
นี่เดี๋ยวเจ้า
เอาลองลองดูเห็ดถอบแล้วครับอ่ะโอ้แบบนิดเดียวได้เนาะ
สอง สามร้อยสี่สิบสามร้อยห้าสิบเดี๋ยวแกให้พออ๋อว่าเฮ็ดต้องพอพอหน้าเฮ็ด
ครับ
ฮะ
แม่ผู้ไหวก็
เออแม่นะก็เอิ้นมาใจนี่
ใจหน่อยเอ๊ะ
โอ้สวัสดีครับเนี่ยโอ้งามเนาะ
งามกะ
พอเบีย
อันนี้ลิตรใดครับนี่
สามร้อยไป
อันนี้ ถ้าน้องสามร้อยสาว
สามร้อยซาว
แน่เอาไปลงคลิปอะหมอ
ทุกตัก กูอ่อยมา
ว่าอะไร
เฮ็ดไข่ฮาโล
โอ้แม่ขายไปกี่หมอ
เสียดายอ่ะโอ้น้อยเดียวไปได้
เมาเห็นละ อ๋อ
ผูกเนาะผูกไปผมก็
มันแน่ใจมันผูกผูกก็ว่ากันไหมเนาะ
อ่ะ ครับขอบคุณครับอ่ะสรุปเห็ดไข่ห่านไม่ได้ก็เอาเห็ดถอบเห็ดเผาะแล้วกันเนาะ
เขาไปพอหน้าเขื่อนไม่กวงบ่
ครับเอามาดูหน่อย
เออกี้เขาหารข้างตางมิวนะเนาะ
มีมีอีกเจ้าหนึ่ง
มีมีมเจ้า
อ่ะลุ้นแต่ว่าได้เห็ดถอบเห็ดเผาะก็สวยๆแล้วเนี่ย
โอ้รีดหลวงแม่
โอ้ ตอนแรกขายสามร้อยห้าสิบ
รถเธอจมูเออญาติเดียวกัน
เหลือสามร้อยโอ้ถูกมาก อ่ะไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวไปตามล่า
เดี๋ยวเขาไปเอามันเหลือหั่นสองถุงนะแกเขาไก่มา
เดี๋ยวไปตามล่าหาเห็ดไข่ห่านแล้วกันครับ
เป็นถุงแล้วนะ ไป
ครับ
ลุย
วกมาบ้านเราเหมือนจะมีอีกเจ้าหนึ่ง
หน้าปากทางมีมี
ครับหน้าปากทางนะครับ อ่าตามล่าหาเห็ดไข่ห่านแต่เหมือนจะบานหรือเปล่า
แอบ มีมีแบบตูมเลย
อ๋อเหรอ
สักสอง
เอามาลุ้นๆมาดูด้วยกันครับ
จาน ขอตุมตุม
ก็มาลุ้นซื้อเห็ดยามแรงใกล้ค่ำนะครับก็ตื่นเต้นไปอีกแบบเนาะ
แมน
<laughs> ครับ อ่า
ร้อย
ปรากฏว่ามีนะครับสวัสดีครับโอ้โห
โอ้นี่เห็ดลมตามน้ำพริก
เห็ดลม
นี่ก็ร้อยกะ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่อันเนี้ยเห็ดไข่ห่านนะครับ
ใกล้บานแล้วน่ะ
ครับถือว่าสวยนะ
เห็ดไข่
ขายยังไง
นี่เมื่อเช้าเก็บมาตูมอยู่ค่ะแต่ว่ามัน
บาน
อ๋อเก็บมาตอนเช้า
เริ่มบานออกค่ะใช่
ตอนแรก
ใกล้บานแล้วแม่
ใช่กลับมามามืดนี่แหละค่ะแต่ว่าเบอร์มาค่ะ
ตูม อ๋อ อันนี้ขายยังไงครับเนี่ย
กล่องละร้อยอ่ะแม่
ร้อยหนึ่งค่ะพี่
กองละร้อยกองละร้อยโอ้
ถึงเครื่องโลก็ สองกล่องเนี่ย
อะไร
สองกล่องนี่ถึงครึ่งโลไหมไม่ถึงหรอก
ไข่ห่านเห็ด
น่าจะเกือบโลนะคะ
เห็ดลม
สองกล่องนี่นะ
ค่ะ
เห็ดลมจ้าเห็ดไข่ห่านไข่ห่าน
ครับ
เอาสองกล่องนี่ก็ได้มั้ง ลดหน่อยได้ก็
ไม่ได้แล้วจริงๆค่ะ
ลดแปดสิบได้ก็
<laughs>
อันนี้เห็ดลมเนาะ
จะบานละ นี่แบบบาน
ช่วงนี้หาได้ทุกวันเลยเหรอครับ
เออมันยังไม่ค่อยมีค่ะพี่
มันเป็นช่วงต้นฤดูเนาะ
ต้นฤดู
ใช่ค่ะ
อ๋อยังไม่ค่อยมีนะครับ
เราต้องรีบกินนะช่วงนี้นะ
ต้องรีบต้องรีบหน่อย ช่วงนี้ที่เราจะเห็นบอกก็จะเป็นเห็ดถอบเห็ดเผาะแต่ว่าเห็ดไข่ห่านนี่หายากอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห
ยังออกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ครับ โอ้โหแกงสวยๆเลยนะครับ
มอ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 โอ้โห หาตังใดมาคะนี่
เออ ทางมจรเนี่ยค่ะพี่
อ้าว หมายลับหมายลับมันจะสเกิร์ตนิดนึง
หมายลับหมายลับเนาะ <laughs>
อันนี้มีเฮ็ดพิษเหรอ
ไม่มีค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอ
ครับ
ขายดีขายดีนะจ๊ะเห็ดลมก็งาม
อ่ะได้แล้วครับ
มาอุดหนุนได้อันนี้ร้านอยู่หน้าปากทางเข้าปงปุ่มเลย
ใช่
สองร้อยเอาไปแกงยามเย็นนี่เนาะใส่ยอดฟักแก้ว
ครับ
ขายดีขายดีจ้
ขอบคุณค่
ครับใครดีใคร
า
ะ
ดีครับอ่าได้แล้วว้าว
สองร้อยบาท
อ่ะชั่วโมงเร่งด่วนก็ได้เห็ดไข่ห่านมาแล้วมาลองมาชั่งกิโลที่บ้านดูนะครับ ปุ๊บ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 เท่าไหร่เอ่ยโอ้ครึ่งกิโลนะครับ เห็ดไข่ห่านครึ่งกิโล อ่าส่วนนี้เห็ดเผาะที่เราซื้อมาอีกเจ้าหนึ่งนะครับลองชั่งดูปุ๊บ เท่าไหร่นอ โอ้ หกขีดนะครับ ประมาณนี้ครับ อ่ะตามหาวัตถุดิบอีกหนึ่งนั่นก็คือ
แกงเห็ดไข่ห่านต้องขาดบ่ได้เจ้า
ครับ
ยอดฟักแก้วนี่สวนยายพรที่
โอ้นี่
ดู ยายพรปลูกพอดีแม่ว่าเอาแต่มาออกนอกหัวก่อนเด้อ
สวนแม่พรครับโอ้สวยๆเลยเนาะ
งามก็
ครับ
ต้องใจยอดฟักแก้วเจ้า
ยอดฟักแก้ว
เหมาะเหมาะเลย นี่ไปทิพย์
ออกริมรั้วโอ้สวยๆแล้วเนาะ
สวนยายพรปลูกเองเนอะ
ครับ
แม่ว่าเอานอกหัวก่อนตั้งในมันต้องเข้าไปไกลว่ะเหมาะขนาดนั้นไปทิพย์
อืมมันจะคั้นใช่ไหมครับ
คันคันคัน แต่หม้อเหนือตรงไหนเนาะ
นี่วิถีบ้านๆนะครับ ช่วงนี้ก็อยากกินเห็ดๆนะครับ
หน้าเห็ด ต้นฤดูเนาะ
ครับ
ต้องได้กินเห็ด
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบที่ต้องเอามารวมกับเห็ด
แมน
นะครับ
ยอดฟักทองอ่อนๆนี่ขอโทษแน่แม่ว่ามันโผล่ออกมาหนักขนาดเลยปลูกอะไรอย่างก็งามหน่อยยายพรนี่ไม่ใช่มันต้องเข้าไปแล้วว่ะ
ครับ เอาริมรั้วตรงนี้แล้วกันนะ
เจ้า
ครับ
เอาไปพัดก็ลำนะเจ้านี่ ฟักแก้ว
โอ้คุณแม่นี่มือเย็นนะเนี่ย ปลูก
อืม
ออกมาสวยเลย นะครับ
นี่
ผลงานนะครับ
สวยงามเนาะ
ใช่
ได้ละจ้ายอดฟักแก้วแกงใส่เห็ดไข่ห่าน นะละเจ้าล้างเห็ดสะอาดละเจ้าต้องล้างให้สะอาดเนอะเพราะว่าเวลากินมันจะแบบเสียอารมณ์เพราะว่าจะคบใส่ ดินเนาะ
ครับ
แคบๆคอบๆบะลำเจ้าต้องล้างสะอาดสะอาดล้างใหม่อีกรอบเจ้านี่แกงใส่ยอดฟักแก้วริมรั้วนะคะนี่
ไปกินแล้วเนาะ
เห็ดไข่ห่านครั้งแรกในรอบปีนี้นะเจ้าต้นฤดูเลย
ครับ ใช่แล้ว
สดๆหวานๆจากดอยเลยเจ้า
โอ้สีสวยแล้ว
เจ้า
ราคาอาจจะสูงนิดนึงแต่ว่าอยากกินนะครับวันนี้
ถ้าซื้อเป็นกิโลอ่ะคุ้มเจ้าไปที่สองร้อยห้าสิบแต่เราซื้อเป็นกล่องนี่จะแพงหน่อยเจ้าอันนี้เราซื้อกล่องละร้อยตกสองกล่องก็สองร้อย
ครับ ครับ
ได้ครึ่งโลเองนะ
ครึ่งโลสองร้อยบาทถือว่าแพงแต่ว่าก็อยากกินเนาะวันนี้ครับ
แพง อยากกินเนาะแล้วก็เพราะว่าตั้งใจไปหาซื้อละ
อ่ะเครื่องปรุง ครับ
แอ้ง่ายขนาดเลยนี่คนทำกับข้าวบะจ่างก็เยอะได้เจ้าสูตรคนเมืองเหนือโบราณโบราณก็จะมีหอมแดงหอมขาวกะปิมันเกลือ
ครับ
ชูรสรสดีเนาะใส่พริกหนุ่มเจ้าพริกหนุ่มถ้าเพิ่มความเผ็ดก็จะเพิ่มพริกขาวแหมหน่อยพริกนี่จะเผ็ดเนาะตัดรสชาติกัน
ครับ
โขลกรวมกันเลยเจ้า
ว้าว
ตามรวมกันเลยเจ้าเกลือหอมแดงหอมขาว พริก พริกตัวนี้จะเผ็ดหน่อย พริกหนุ่ม
โอ้แหลกกันเนาะ
ได้ที่ละเจ้า ไปวันนี้เราจัดเตาฟืนเลยนะไปทิมนะเพราะว่ามันจะล้ำหอม
ครับ
กลิ่นแยกกลิ่นเตาฟืนมันตึงล้ำเลยเตาแก๊สนะไปทิมนะจะได้ความหอมจากธรรมชาตินะ
ครับ
ใส่เข้าไปเลยเจ้าไม่ต้องรอน้ำปุ่ง เคล็ดลับ
คลาสสิกครับ
เพราะว่า กลิ่นมันจะได้บะเหม็นกลิ่น เครื่องแกงเดี๋ยวล่ามล้างโคกแข็งหน่อย
นี่เป็นเตาฟืนเตาโบราณเนาะแบบนี้จะหอมนะครับ
แม่น มันจะบอกบ่ถูกอะรสมันจะล้ำกว่าเตาแก๊ส
น้ำล้างครกขาดไม่ได้นะครับสูตรเมืองเหนือ
ว้าว
อืม
ระวังรอเขาก่อน ซอยเห็ดก่อน นี่เจ้า ฉีกฉีกก็ได้เจ้า ฉีกพอดีคำ เพราะว่ามันจะหดตัวหน่อยนะ เดี๋ยวดูแกงจะเหลือหมอกใดเนาะฉีกคำใหญ่ๆเลย นี่โอ้สดสดเลย
ต้นฤดูก็จะได้กินของสดแบบนี้นะครับ
แม่นละเจ้า เราต้องดูแต่นะเฮ็ดโซนไหนเฮ็ดพิษเฮ็ดบ่พิษนะ
ครับ
ดอยบ้านเฮานี่บ่พิษเนาะแล้วก็สังเกตดูง่ายๆเจ้าบ้านที่ไปเก็บเปิ้นก็จะเก่งนะไปทิพย์เนาะนี่ปัดโทษนะ
อืม
จะมีหมวกตรงนี้ตัวของแท้
ครับ เดี๋ยวมีโอกาสอาจจะไปหาในป่าเนาะ
เจ้า
ครับ
จะคนละฟีลกับเห็ดถอบเพราะเห็ดชนิดนี้จะเห็นชัดนะพี่ทิพย์เนาะ
ใช่
มองไปไกลๆก็จะเห็นเป็นจีเป็นจีเลยโอ
จะได้ค้วามสวยงามจะได้เป็น
นะ โอ้
ตูมเนาะ
ตึงตูมตึงบานถ้าเจอมันตึงม่วนนะ
ครับ
นี่แต่ต้องเตรียมกำลังขาดีๆนะจ๊ะ
อืม แต่ที่เนี่ยตอนนี้น้ำลายไหลแล้วครับ
หิวแล้วเนาะ
ใช่สายเห็ดต้องจัดนะครับ
ก้านเขาก็บิดบี้อ่ะนี่ฉีกฉีกฉีก นี่มันจะมีความกรอบของเปิ้ลเนาะ
ครับ
ลื่นๆนะคะแกงเสร็จก็จะมีความลื่นๆ อ้าวใส่เข้าไปเลยเจ้า
โอ
อู้
้
เห็นเยอะๆแบบนี้นะ เดี๋ยวมันจะหดเองเจ้า
ครับ
เดี๋ยวฟักทองใส่เข้าไปเลยเพราะว่าสุก จะได้สุกพร้อมกันสุกยากนิดหน่อยพักนี่นะ อืม
ของเราอีกแล้วครับ
ของเราบนดินนะนี่บัจเจในดินนะบนดิน
อันนี้บนดินครับ
เดี๋ยวพักก็จะ เสียไปเอง เพิ่มความอร่อยนะเจ้า รสดีนิดหน่อยเจ้า ขาดบ่ได้ผงฟรุ้งฟริ้ง นิดหน่อยพอละ เพราะว่าเห็ดอร่อยอยู่แล้ว เห็ดธรรมชาติจะหวานอยู่แล้ว
สังเกตว่าต้มไปเรื่อยๆ น้ำเขาจะหนืดๆเหนียวๆแบบนี้นะครับ
เหมือนน้ำราดหน้าเจ้า แต่ความเหนียวนี่มาจากเห็ดธรรมชาติเนาะ
ครับ
จะลื่นๆนะเจ้า แต่อร่อยหวานเพราะว่าเห็ด
น้ำลายไหลครับ
เห็ดใหม่เนาะ
นี่ได้กินแล้วครับ ครั้งแรกของปีนี้นะครับ เห็ดไข่ห่านนะครับ
ไข่สุก สุกแล้วเจ้า นี่ ประมาณสิบห้านาทีเนาะ ผักเปื่อยเห็ดก็สุกแล้วเจ้า พร้อมกิน อูดูจีดูจี
อืม น้ำลายไหล
นี่กินเห็ดถอบบ่อยก็เบื่อแล้วเนาะแต่ซื้อมานี่เผื่อให้แม่เอาไว้กินเนาะ
ครับ
คั่วกิน
แต่เราขอจัดเห็ดไข่ห่านแล้วกัน
เจ้า ทำไปแล้วนะ เมนูเห็ดถอบ ลองเข้าไปชมเนาะ
เข้าไปชมคลิปย้อนหลังได้นะครับ
นี่ เจ้า
คลิปเห็ดถอบนะครับ
แมน
รอบนี้ขอเป็นเห็ดไข่ห่าน
กินด้วยกันเจ้า
ครับ มาครับกินด้วยกันครับ
อื้อหือ จากสีเหลืองก็สีหายไปแล้ว ก็จะกลายเป็นสีเดียวกันหมดเจ้า
ครับ
ฮ้อนๆควันอือโทษระวังลวกปากนะเจ้า
อืม เป่าดีๆ เด้งดึงเด้งดึง ครับ เป่าดีๆเด้อ อื้อหือ
หวาน กรอบ ลื่นๆ สดจากธรรมชาติไปเนี่ยมันสด มันสด มันสด โห
อื้อหือ
หวานธรรมชาติขนาดเลยเจ้า เหมาะขนาด ยั่วๆเจ้า สูตรที่อื่นแกงใส่หยังก็คอมเมนต์ได้นะเจ้า ตังเหนือนี่แกงง่ายๆก็คือใส่ยอดฟักแก้ว ยอดฟักทอง ปรุงง่ายๆเลย เพราะว่าเห็ดเปิ้นมีรสชาติลำของเปิ้นอยู่แล้วเนาะ บ่ต้องปรุงเยอะ
อื้อหือ
เหมาะ
อร่อยทะลุจอ
มาไม่ที่เรามากินเจ้าเหมาะค่ะ
ครับ
สุดยอด
โอ้โห เห็นคุณยังกินแล้วไม่ไหวขอหน่อยแล้วกันนะ อืม ว้าว
กันล็อกกันล็อกใส่เลย
อืม ดึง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 หวานหวานครับ
อืม
อืม
นิดหวานเนาะ
อืม โอ้คุ้มค่ากับการ ไปหาซื้อนะครับ ตอนแรกนึกว่าวันนี้จะไม่มีแล้วเนาะ ปรากฏว่ายังมีอยู่ทางเข้าหน้าบ้านนี่เอง
ปรุงจ้าบอ
ครับ
รสชาติจะนัวๆบอกไม่ถูกอะค่ะลองซื้อไปแกงดู
มันจะ ลื่นๆ
คนเอ่อใครที่อยู่ต่างอีสานเนาะบ่เคยทำสูตรเหนือลองไปแกงดูเนอะ
ครับ
ก็จะลำไปแหมแบบนะเจ้า อีสานเปิ้นก็จะแกงแหมแบบ
ใช่ อ่ะก็จากไปด้วยของเหลาอีกแล้วนะครับ เห็ดไข่ห่านครั้งแรกในรอบปีครับ กินกันเรื่อยๆขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ อื้อหือ
เหมาะ
ว้าวเด็ด
สุดยอด
ครับ
สุดยอดเจ้า